เอาละค่ะมาดูกรณีของเด็กสาว 17 นะคะกับสมรักคำสิงกันบ้าง เรื่องนี้เนี่ยคุณกันจอมพลังบอกว่าไม่เข้าข้างใครนะคะคดีเด็ก 17 ร้องว่าถูกสมรักล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยแหละค่ะบอกว่าผิดก็ว่าไปตามผิดพร้อมกับตำหนิครอบครัวเด็กด้วยนะคะว่าดูแลไม่ดีหรือเปล่าถึงได้หนีเที่ยวขณะที่ทางด้านของคุณธนกฤษนะคะบอกว่าเจตนาหรือไม่ก็ต้องดูนะคะว่าก็จะต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันเพราะว่าเด็กเนี่ยอายุต่ำกว่า 18 ปีค่ะ นายกันณทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่ากันจอมพลังค่ะพร้อมด้วยตาของเยาวชนอายุ 17 ปีนะคะที่อ้างว่าถูกนายสมรักคำสิงห์ล่วงละเมิดทางเพศวันนี้เข้ายื่นหนังสือถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีและนายชาดาไทเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับหนังสือนายกันจอมพลังบอกว่าครอบครัวของเยาวชนอายุ 17 ปีได้ร้องขอให้ตนเองเนี่ยช่วยเหลือเพราะกังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากว่าคู่กรณีมี connection รู้จักคนเยอะในจังหวัดขอนแก่นค่ะและหลังเกิดเหตุเนี่ยก็มีผู้แอบอ้างว่าเป็นตำรวจมาที่บ้านด้วยพยายามจะขอให้ยายขึ้นรถไปเพื่อเคลียร์คดีแต่ว่ายายบอกว่าไม่มีเงินนะคะผู้แอบอ้างก็บอกว่าเป็นตำรวจก็ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ได้เยอะแน่นะคะส่วนการดำเนินคดีขณะนี้ก็ประสานให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเข้ามาช่วยด้านคดีแล้วด้วยส่วนที่มาร้องเรียนนายชาดารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็เพื่อให้ตรวจสอบเยาวชนอายุ 17 ปีค่ะว่ามีการปลอมแปลงบัตรประชาชนนะคะเพื่อเข้าสถานบันเทิงอย่างเจ้าของสถานบันเทิงกล่าวอ้างหรือไม่ซึ่งเยาวชนอายุ 17 ปีเนี่ยเขาอ้างว่าไปกันทั้งหมด 4 คนนะหนึ่งในนั้นเนี่ยอายุน้อยกว่าหนูอีกแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อค่ะทั้งเยาวชนอายุ 17 แล้วก็เจ้าของสถานบันเทิงนะเพราะว่าต้องการหาความจริงค่ะ
ในบางช่วงเนี่ยนะคะคุณกันจอมพลังเนี่ยก็หันไปพูดกับคุณตาของเยาวชนวัย 17 เนี่ยบอกว่าขอพูดตรงๆ ตัวเองก็ต้องด่าได้ ส่วนการรีดไถหรือแบล็กเมลของทางครอบครัวเนี่ยยืนยันบอกว่าไม่ได้กระทำการดังกล่าว แต่ต้องการจะดำเนินคดี ยืนยันว่ากรณีนี้ไม่ได้เข้าข้างใคร แต่ว่ากันไปตามผิดตามถูก จากนั้นคุณกันจอมพลังก็ยังหันไปถามตาของเยาวชนว่าดูแลหลานบกพร่องหรือไม่ ก็ได้คำตอบบอกว่าไม่บกพร่องต่อมาในการจอมพลังก็บอกต่อว่าขอพูดต่อหน้าตรงนี้เลยว่าตาดูแลหลานไม่ดี หากว่าดูแลหลานดีเนี่ยหลานตาจะไม่หนีเที่ยว พูดความจริงหลานตาหนีเที่ยว ต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อน ถ้ายอมรับความจริงเรื่องนี้ไม่ได้ตัวเองก็ไม่ช่วยนะคะ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่สังคมด่าเนี่ยลูกฉันเป็นคนดีก็ต้องคิดไตร่ตรอง เพราะหากจะให้เข้ามาช่วยก็จะไม่อวยนะคะ แล้วก็บอกว่าบกพร่องแล้วรู้หรือไม่ว่าหลานเนี่ยไปโรงเรียน แล้วตอนกลางคืนเขาไปเที่ยวผับหรือไม่หากไม่รู้ก็อย่าออกตัวว่าดูแลดี เพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่าหลานหนีเที่ยว ส่วนคนอื่นในครอบครัวของเยาวชนอายุ 17 ปี ทุกคนก็บกพร่องด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าวางยานายสมรักเพื่อแบล็กเมลเนี่ยกันจอมพลังบอกว่าเป็นเรื่องดีที่จะได้ตรวจสอบหาความจริงแต่ขณะนี้ถ้าใครพูดอะไรขอให้มีหลักฐานมายืนยันดีกว่านำข้อมูลมาจะได้รู้ว่าใครโกหกหรือไม่โกหกนะคะ
ส่วนทางด้านของตาเยาวชนอายุ 17 ปีเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุไม่ทราบนะคะว่าหลานไปไหนเพราะว่าหลานบอกว่าจะไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ขอเงินแม่เพื่อนำไปสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยยอมรับว่าหลานเนี่ยกลับบ้านดึกและยายก็โทรตามแต่โทรไม่ติดหลานไม่รับสายซึ่งเพิ่งจะเคยเป็นแบบนี้ที่ผ่านมาก็ไม่เคยจับได้นะว่าหลานหนีเที่ยวในลักษณะนี้ยืนยันว่าหลานไม่ได้รีดไถเงินนะคะส่วนทางด้านของนายธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าหลังจากนี้จะต้องตรวจสอบหลายประเด็นค่ะอย่างเช่นใบอนุญาตสถานบันเทิงมีการตรวจบัตรประชาชนและปลอมแปลงบัตรประชาชนหรือไม่รวมถึงตรวจสอบว่าเยาวชนอายุ 17 ปีเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่แต่ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้เสียหายย้ำว่ากรณีของผู้ก่อเหตุนะคะแม้จะอ้างว่าล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีแม้จะไม่เจตนาก็ถือว่าผิดกฎหมายค่ะแต่ก็จะต้องดำเนินการให้ความเป็นธรรมในทุกฝ่ายด้วยนะคะทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นวันนี้ก็เลยไปส่องนะคะทางด้านของคุณสมรักนิดนึงว่าเอ๊ะเป็นอย่างไรเครียดมากหรือเปล่าไม่เครียดค่ะคุณสมรักไม่เครียดนะคะวันนี้ไปอุดรค่ะไปโผล่ที่วัดคำชะโนดไปทำบุญบอกว่าทำบุญแล้วสบายใจค่ะ โดยคุณสมรักคำสิงห์นะคะวันนี้เนี่ยไปที่ วัดคำชะโนดในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะไปเข้าร่วมพิธีมอบพระอุโบสถหลังใหม่นะคะร่วมกับดร.ไพโรจน์รื่นวิชาก็มีลูกศิษย์ลูกหาดารานักร้องนักแสดงร่วมพิธีนะคะในการเสียบยอดฉัตรหลังพระอุโบสถค่ะ คุณสมรักให้สัมภาษณ์บอกว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วตรงนี้เนี่ยเคยเป็นป่าตนเองก็มากับอาจารย์แหละมาร่วมกันฝังเสาเอกวางศิลาดีใจค่ะที่อุโบสถเนี่ยเสร็จเป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วก็บอกด้วยว่าวันนี้มาร่วมทำบุญเนี่ยนะคะรู้สึกสบายใจมากหากมีปัญหาอะไรเนี่ยคนเราก็ต้องให้กำลังใจตนเองก่อนเพื่อจะได้สู้ต่อไปตอนนี้ยังไม่ได้หมายเรียกจากตำรวจนะคะส่วนน้องวัย 17 ปีที่ไปให้กันจอมพลังช่วยเนี่ยไม่ได้กังวลอะไรแล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายค่ะ
สำหรับในกรณีนี้เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ย ได้ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะคะนำเสนอผ่านทางด้านของ Daily News Online บอกว่าผู้สื่อข่าวรายงานบอกมีการเปิดเผยแชทนะคะเปิดเผยแชทของเด็กสาวที่สนทนากับเพื่อนในขณะที่เธอนั้นอยู่ในโรงแรมกับสมรักโดยเด็กสาวอายุ 17 ปีทักมาหาเพื่อนถามว่าอยู่ไหนให้มารับด้วยพร้อมกับบอกว่าตอนนี้พ่อใหญ่สมรักพามาโรงแรมเขากลัวนะคะว่าอย่างนี้ในขณะที่ มีการเปิดเผยแชทนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะก็ ทางด้านของพ่อแม่ของหญิงสาว 17 เนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะไปเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ที่สโมสรตำรวจเพื่อขอความเป็นธรรมในคดีวันพรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกาค่ะ